นายวิรุฬ พรรณเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ได้เน้นย้ำให้ทุกส่วนราชการ อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับ ดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศจพ.ในระดับพื้นที่ โดยชาวบ้านที่ยากจนช่วยเหลือตนเองไม่ได้ สามารถติดต่อผ่านสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด ได้ทันที ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย กำชับทุกปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในจังหวัดสุโขทัย จะได้รับการแก้ไขให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกระทรวงมหาดไทยได้ย้ำแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงาน ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ เน้นย้ำ ความยากจนคือความเดือดร้อนของประชาชนในทุกเรื่อง ที่ประชาชนไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอต้องเป็นแม่ทัพแก้ไขทุกปัญหาความเดือดร้อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม พร้อมเปิดช่องทางสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด เป็นช่องทางรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน